และตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าปลาร้าแม่พิมพ์กินแล้วอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมรสชาตินะคะว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่านะคะโค้ชวีน่าช่องเคล็ดลับความรู้เรื่องสุขภาพและฟิตเนสอัปโหลดวิดีโอใหม่จากต่างประเทศทุกอาทิตย์ค่ะนี่วีน่าก็เพิ่งไปออกกำลังกายมาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อยากจะกินแบบอะไรแซ่บๆนัวๆนะคะก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเอ๊ะเพิ่งได้ปลาร้าแม่อีพิมมากว่าจะได้มาขวดนึงก็ต้องขับรถไปชั่วโมงกว่านะคะไปร้านเอเชียแล้วก็ได้มาขวดนึงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตำส้มตำใส่ปลาร้าแม่อีพิมนะและเดี๋ยววีน่าจะบอกด้วยนะคะว่าอร่อยไม่อร่อยนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะดูว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าอ้วนหรือเปล่าค่ะก็คือดูจากแคลอรี่ได้เลยค่ะเขาก็ใส่ไว้ข้างหลังนี้นะคะ1หน่วยบริโภคก็คือ1ช้อนโต๊ะนะคะ1ช้อนโต๊ะคือช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะที่เป็นช้อนตวงแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบนี้นะคะไม่ใช่ช้อนกินข้าวนะคะหรือว่าไม่ใช่ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะถ้าแบบนี้ก็คือเกือบทัพพีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะก็คือ1ช้อนโต๊ะถ้าเราใส่ไปนะคะคือ10แคลอรี่นะคะเดี๋ยวเราจะดูว่าวันนี้มีน่าจะตำใส่กี่ช้อนนะคะเดี๋ยวเรามาตำส้มตำพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนี้วีน่าก็ปรุงเครื่องปรุงอื่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูว่าถ้าเกิดทำกินคนเดียวเนี่ยวีน่าจะใส่กี่ช้อนนะคะถึงจะพอดีนะคะ1ช้อนโต๊ะ10แคลอรี่นะคะเดี๋ยวดูว่าใส่กี่ช้อนมันถึงจะอร่อยนะคะ1 2 3และนี่วีน่าก็ตำเสร็จแล้วนะคะคือใส่3ช้อนโต๊ะก็คือ30แคลอรี่นะคะถ้าคิดเป็นแคลอรี่ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมะละกออีกนะมะละกอก็คือแคลอรี่ต่ำนะคะแล้วก็เดี๋ยววีน่ากำลังต้มไข่อยู่นะคะได้ยินไหมคือจะต้มไข่แล้วก็กินกับส้มตำนะคะถ้าพูดถึงแคลอรี่นะคะปลาร้าแม่พิมพ์ก็คือถือว่าไม่เยอะนะคะและถ้าพูดถึงความเค็มหรือว่าโซเดียมในปลาร้าแม่พิมพ์นะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะก็มีถึง910มิลลิกรัมนะคะถือว่าสูงนะคะเพราะว่า องค์การอาหารและยานะคะของสหรัฐนะคะก็แนะนำให้คนที่มีอายุ 14 ปีขึ้นไปนะคะบริโภคโซเดียมนะคะได้วันละไม่เกิน 2,300 มิลลิกรัมนะคะปลาร้าแม่พิมพ์1ช้อนโต๊ะก็คือมีโซเดียม 910 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ถ้าเกิดวิน่าใส่ไป3ช้อนโต๊ะนะคะมีเท่าไหร่3ช้อนโต๊ะคือ 2,730 มิลลิกรัมนะคะกินส้มตำจานหนึ่งได้รับโซเดียมความบวมนะคะไปเต็มๆเลยค่ะแต่เรื่องความบวมนะคะวีน่าก็มีเคล็ดลับนะคะในการลดความบวมนะคะวีน่าก็ลงไว้แล้วนะคะสามารถไปดูได้นะคะและตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าปลาร้าแม่พิมพ์กินแล้วอ้วนหรือไม่อ้วนนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมรสชาตินะคะว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวอันนี้บอกความจริงนะคะ อร่อยก็คืออร่อย ไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าช่องของโค้ชวีน่าเนี่ยคือเอาแต่ความจริงนะคะวีน่าไม่ได้รับโฆษณาหรือว่าคุณพิมรี่พายก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ ก็คือความอร่อยความนัวความแซ่บนะคะวีน่าให้เต็ม10นะคะ แล้วก็ความบวมนะคะ ก็ให้เต็ม10เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้มไข่ไว้จะไหม้แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ